แล้ว
สวัสดีสวัสดีค่ะตอนนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ
เราจะไปไหนคะ
ไป
ไปดูดอกทานตะวันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าไป
ไปดูหลังอันตะวัน
นี่น้องกบเป็นอะไรคะ ผีเสื้อเหรอมามาไปดูผีเสื้อข้างหน้าดีกว่า ฮะ
ไม่ใหญ่ชูไม่ใช่เหรอไม่ใหญ่ดูไม่ใช่เหรอ
อ่ะปาไปเร็วค่ะปาพาเพื่อนเพื่อนไปถ่ายรูปกับแพะป่ะ แพะร้องไง
ดอกอะไรอะลูก
ถ้าออกคือ hardcore มากเลย
ปีนขึ้นมา
ไหนไหนไหนเอาหน้าแนบเลยหน้าแนบดอกไม้ดิ
เดี๋ยวเดินเข้าเขาวงกตกัน
อ่ะเราไปไหนกันต่อคะ
ไปเที่ยวเขาวันกุด
เขาอะไรนะคะ
เขาวงกต
เขาวงกตไปเลยค่ะไปนำเลย
แม่จ๋าจะเข้าประตูไหน
เดินไปเรื่อยๆเลยค่ะลูก
นั่นเลย
แล้วก็ทำไมป๊าหลงทางกันลูก
เฮ้ยป๊าป๊าหลงทาง
คนหนึ่งเขามาถูกทางป๊าหลงทางเฉยเลย
เฮ้ยได้ยินเสียงป๊าป๊าไหม เฮ้ยได้ยินเสียงป๊าป๊าไหม ไปตามหาป๊าป๊าแล้ว
เอาป๊าหลงทางว่ะ
ไหนอ่ะ
นู่นเดี๋ยวเดินตามมาแล้วเอาป๊าหลงทางว่ะ เร็วไปต่อกันดีกว่าไปเร็ว
นี่ไงเฮ้ยเจอป๊าป๊าแล้วหนีหนีหนีกันดีกว่าไป
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 หนีไป
อะไรอะไร
เนโกะเจอป๊าป๊าแล้วหลังจากที่ป๊าป๊าไปหลงมา เนโกะหาป๊าป๊าเจอสักที วันนี้อากาศเย็นมากเลย
แต่ป๊าดำมากเลยมองไม่เห็นป๊าเลย
<laughs> นี่อากาศเย็นมากเราอยู่กันที่ เขาชะงุ้ม
เขาชะงุ้ม
โครงการเขาชะงุ้มโครงการในพระราชดำรินะครับ
คงกัน
ที่จังหวัดราชบุรี ตอนแรกนึกว่ามาเนี่ยจะไม่มีอะไร ที่ไหนได้มีทั้ง งาน มีของกินเต็มไปหมดเลยมีคนมีทุ่งทานตะวันมากมายเลย และนี่เราอยู่ในเขาวงกตสนุกมากเนโกะหายไปแล้ว ต้องตามหาเนโกะก่อนนะ
หาอะไรกินเหรอ
ไปเลย ไปขี่แกะเลย
แม่ต้องออกไปด้านนู้น อ่ะถ่ายรูปในโกยิ้มยิ้มแล้ว ยิ้มหันนี่หันกล้องใส่กล้อง กล้องอยู่นี่ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจบคลิปแค่นี้นะ โอเคไหม โอเค หันหน้ามาก่อน หันหน้ามาสวัสดีเพื่อนๆกันสวัสดีกันเพื่อนๆก่อน อ้าวทำอะไรต่อเนี่ยฮะ
ใครที่ต้องการที่จะขึ้นรถนำเที่ยวของ